พอพูดถึงหัวอกเขาหัวอกเราเข้าข่าวนี้แล้วเศร้าใจมากเลยอ่ะเพราะว่า
ทำไมอะฮะ
คุณครูคนนึงอ่ะเกษียณแล้วนะแต่แกบอกว่าชีวิตน่ะมันถึงทางตันก็เลยขอตัดสินใจจบชีวิตลาโลก
ทำ อืม
เงินบำนาญเหลือไม่ถึง10 บาท
ฮะ
ที่เข้ามาในบัญชีอ่ะ
เหรอ
ก็เลยบอกจะกินจะอยู่ค่าน้ำค่าไฟยังไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตเลยขอลาโลกจากไปอย่างสงบเดี๋ยวเล่าให้ฟังรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะมันมีที่มาที่ไปแบบนี้นายวินัยค่ะสังขวรรณะนะคะประธานสมาพันธ์ครูลูกหนี้4ภาคซึ่งเป็นอดีตข้าราชการครูบอกว่าสมาชิกของสมาพันธ์ค่ะได้นำเรื่องดังกล่าวมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าครูเกษียณคนหนึ่งต้องมาจบชีวิตเพราะว่าเครียดจัดเหลือเงินบำนาญใช้จ่ายต่อเดือนเพียง10
โอ้โฮ ครับ
บาท
อืม
หลังจากที่ไปหักลบกลบหนี้สหกรณ์ที่กู้มาทั้งหมดแล้วนะคะ
อ๋อคือ
นายวินัยก็บอกว่านี่ไม่ใช่เคสแรกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีที่เชียงใหม่ด้วยเป็นครูเกษียณเหมือนกันเขียนจดหมายลาโลกหลังจากที่ต้องแบ่งรับหนี้สินแทนเพื่อนครูจากการไปค้ำประกันใจความระบุบอกว่ากราบขออภัยไม่ได้สิ้นคิดไม่ได้สิ้นหวังแต่ไปไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมาก
เออๆๆ
ครูท่านนี้ค่ะเป็นทั้งหนี้สหกรณ์แล้วก็ต้องส่งค่างวดแทนเพื่อนครูจนเงินบำนาญที่ได้เนี่ยเหลือน้อยแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
แต่เรายืนยันไม่ใช่ให้รัฐบาลปลดหนี้ให้เรานะ ให้ช่วยแก้ไขระบบว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นที่พึ่งของครูได้จริงๆแต่สหกรณ์จะต้องลดดอกเบี้ยให้เราบ้างนะไม่ใช่ว่าดอกสหกรณ์กอบโกยสร้างตึกใหญ่โตโบนัสกรรมการมากมายแต่ครูเรายังจนทุกข์ยากกันด้วยการเสียดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นมันก็ไม่มีหมดนะครับ
อันนี้เล่าให้ฟังต่อพี่เจตทีนี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังอาจารย์สมพงษ์จิตระดับนะคะท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะแล้วก็ที่ปรึกษากรรมการบริหารของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาท่านก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่นโยบายแต่ว่าไม่เคยมีใครแก้ปัญหานี้ได้เลยอย่างจริงจัง
ครับ อืม
นั่นหมายความว่าปัญหานั้นมันเกิดขึ้นละแต่เหลือการแก้ที่ยังไม่ได้ลงไปแก้
อ๋อ อ๋อเขาบอกปัญหาที่ครูเป็นหนี้นี่คือเป็นปัญหาระดับต้นๆเหมือนกันนะ
ปัญหาใหญ่เพราะว่ากู้ทีนึงได้เยอะเนาะพี่เจนเนาะเขาจะให้กู้เยอะ
อาๆหลายกองทุนอะเนาะกู้นู่นไปโปะนี่กู้นี่ไปโปะนู่นอา
มันจะเป็นงูกินหางด้วยเหมือนกันเนี่ยเนาะนะคะ
ครับ
ทีนี้ข้อแนะนำบอกว่าควรจัดระดับหนี้ครูกลุ่มเขียวเหลืองแดงแล้วก็แก้ปัญหาให้เคสสีแดงก่อนเลย
อืม
อีกทั้งให้ใช้สหกรณ์ดอกเบี้ยต่ำเข้ามาช่วยนะในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ครูหลังเกษียณมีชีวิตช่วงบั้นปลายที่สุขสบายปมปัญหาที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขหลายรัฐบาลก็สัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะแก้หนี้ครูให้แต่ก็ไม่เคยทำได้เลยทำให้ครูเกษียณหลายคนเลือกแก้ปัญหาที่ตัวเองนี่แหละสิ่งที่สมาพันธ์ครูลูกหนี้สี่ภาคต้องการคืออยากเห็นรัฐบาลเข้ามาช่วยปรับดอกเบี้ยของสหกรณ์ครูไม่ต้องมาช่วยใช้หนี้ที่ครูก่อก็ได้
ครับ อื ม
แต่ว่าคือปัญหานี้เนี่ย ส่วนหนึ่งอะ ถ้าการหักออกไปจากบัญชีอะ หักมันควรจะสมเหตุสมผล
ครับ
หรือว่าหักให้เหลือเงินเพียงพอต่อการใช้ชีวิตในขั้นพื้นฐานไหม
อืม
การกินข้าวได้ค่าน้ำค่าไฟได้ใช้ชีวิตอยู่ได้แต่เนี้ยหักไปแล้วเหลือ10 บาทนะพี่เจ
โอ้โหหักไปหมดเลย
มันซื้ออะไรไม่ได้เลยนะแกกินอยู่ยังไงมันคือความเครียดนะ
ก็นั่นน่ะสิ เออเนาะ
อันนี้ก็ต้องแก้ปัญหาด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ